สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะสำหรับการประชุมคณะทำงานระดับจังหวัด แก้ไขปัญหาในการดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีข้อบกพร่อง ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในเช้าวันอังคารที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับการประชุมคณะทำงานระดับจังหวัด แก้ไขปัญหาในการดำเนินงานของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่มีข้อบกพร่อง ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้ มีสหกรณ์ที่เข้าขอคำแนะนำจากคณะทำงานจำนวน สี่ แห่ง ซึ่งในวันนี้ก็ได้รับคำแนะนำเป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในการแก้ไขปัญหา และแนะนำส่งเสริมเพื่อสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรของเราให้มีความเข้มแข็ง มีข้อสังเกต ตลอดจนข้อบกพร่องลดลง และแก้ไขได้อย่างเสร็จสมบูรณ์ในระยะเวลาต่อไป นำไปสู่ความยั่งยืนของระบบสหกรณ์ค่ะ พร้อมกันนี้ คณะผู้จัดประชุมนำโดยท่านสหกรณ์จังหวัดอุดรธานี ได้นำโครงการสำคัญที่จะทำต่อไปในระยะเวลาอันใกล้นี้เสนอต่อที่ประชุมให้ได้รับทราบ และเตรียมพร้อมสำหรับการเป็นคณะทำงานร่วมกันด้วยค่ะ นั่นก็คือ โครงการการสร้างธรรมาภิบาลในขบวนการสหกรณ์ กำกับดูแล ตรวจสอบ และคุ้มครองระบบสหกรณ์ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมในการป้องกัน แก้ไขปัญหาของสหกรณ์ในจังหวัดอุดรธานี ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อการพัฒนาสหกรณ์ เสริมสร้างความรู้ ปูทางสู่ความเข้มแข็ง สู่การบริหารงานที่โปร่งใส และได้ใจสมาชิก นั่นคือแนวคิดและวัตถุประสงค์ของโครงการที่วางไว้ค่ะ ซึ่งการที่จะสำเร็จหรือไม่นั้น ก็ขึ้นอยู่ทั้งที่ตัวเราผู้เป็นหัวเรือในการแนะนำและพัฒนา ตลอดจนผู้ปฏิบัติ ซึ่งนั่นก็คือสหกรณ์ว่าพร้อมที่จะพัฒนาและพร้อมที่จะเดินคู่ไปกับกรมส่งเสริมสหกรณ์หรือไม่ ทั้งนี้ก็ขอฝากทุกท่านร่วมด้วยช่วยกันในการดำเนินกิจกรรมโครงการนี้ให้สำเร็จด้วยกันนะคะ สำหรับการประชุมในวันนี้ก็สำเร็จเสร็จสิ้นลงด้วยความเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขอบคุณคณะทำงานทุกท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะ ที่ทำให้การประชุมครั้งนี้สำเร็จลุล่วง พร้อมกับได้แนวทางไปปฏิบัติเพื่อป้องกันและแก้ไขเหตุของข้อสังเกตและข้อบกพร่องที่อาจเกิดขึ้นได้ในการต่อไป ทั้งนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เราทุกคนต้องทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด เพื่อให้เหมาะสมกับคำว่า We are Hope เราคือความหวังของเกษตรกร เพราะเราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งของระบบ เป็นเฟืองตัวเล็กๆ ที่ขับเคลื่อนให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมีชื่อเป็นที่รู้จักแก่บุคคลทั่วไป และสิ่งที่ผูกตัวเราสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรไว้ด้วยกัน นั่นก็คือความรักความผูกพัน รักที่จะพัฒนา รักษา ดูแลซึ่งกันและกัน เพื่อองค์กรเข้มแข็ง สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรมั่นคง เป็นที่พึ่งให้กับหมู่มวลสมาชิกได้ เคียงคู่ไปกับการพัฒนาให้ยั่งยืน ตามแผนพัฒนาสหกรณ์ฉบับที่ ห้า ที่วางไว้นั่นเองค่ะ สุดท้ายนี้ฝากติดตามและเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ชาวสำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีด้วยนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ